สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาขอโชคขอลาภกับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ ก็มีทั้งหมดห้าตนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็แอดก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ได้ยินจากคำล่ำลือมานะคะ ว่าที่นี่ให้โชคแม่นมากนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะแต่วันนี้แอดก็ จะมาขอตัวเลขนะคะงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาส่องกับ มาส่องเจ้าแม่ตะเคียนไปพร้อมกันเลยนะคะ
เออสาธุเด้อผู้ขาเป็นโชคเป็นลาภเด้อ เป็นคนดังใจปรารถนาเด้อ นะตามผมมาบัดนี้ อยู่ออกตัวใดเพิ่นก็ ให้เห็นแล้ววะ
พระอาจารย์ว่าเจ้าแม่ยังก่อนนะนี่ ลืมซื้อ
เจ้าแม่ยังผมก็จำบ่ได้แล้ว จำได้แต่เลขนี่ละบาทนี่นะ ออกมาเด้อตัวใดก็ได้
เอา
ออกมาเด้อให้ลูกให้หลานเบิ่ง ให้มันถูกให้ร่ำให้รวย ให้ได้มาสร้างวัดสร้างบ้านนำเพิ่น อ๋อสามคือมาอีกแล้วนี่สาม สามคือมาอีกแล้วครับ จากสามอย่างรูปบาทนี่ผมคือเห็นตัวเดียวแนวนี้บาทนี่นะ
เห็นมั้งไหนไอ
นี่สาม
อ๋อเห็นแล้วนี่บ่นี่บ่นี่บ่
ครับ สาม เห็นสามนี่ สามเห็นชัดบ่ นี่สาม นี่สี่นี่เห็นไหม สี่ เนี่ย
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
สี่เนี่ยเห็นบ่อย นี่โชคให้ลาภผู้ขาละบ่ เนี่ย ลบมานี่ก็เห็นสาม
อันนี้สามแล้ววะ
ครับลบมานี่เห็นสี่ฮะเห็นบ่สี่ เห็นบ่
เห็นอยู่
ครับนี่ละ
แต่สามน่ะสัตว์นี่
ครับ
ชัดเจ๋ว
สี่กระชัดต้องมายับมาพี่ เอียงมาพี่ เอียงข้างซิ นะสีอันนี้นะ
อ๋อนี่
ครับ
สี่สาม
ครับ
คือโดดไก่แท้ละอาย
เดี๋ยวเห็นคนละหมอง เพื่อนบ่ได้เห็นเพื่อนคันสิเห็นคันสิออกเพื่อนให้เห็นคนละหมองโลดดอก
นี่ สี่ แต่ว่าอายเห็นตรงนี้แล้วก็นี่มันบ่
ครับ ครับ ครับ
สี่สาม
นี่ สี่สามนี่ เขาก็จับใส่กันเลยประกบใส่กันเลย มันมันเพิ่นให้ออกอยู่คนละหมองเนาะ อืม นี่คักบ่นี่ เห็นบ่คักนี่ เนี่ยสองหมองเนี่ย แต่ว่าคือออกไกลกันแท้ เพิ่นออกนี่ออกนี่
นี่ไหม
อืม
เนาะ
อืม
สี่ สามสองอ่ะสองนะขึ้นซัดกระดอบ่เห็นบ่
หืม
ฮันนี่ดิ
บ่ เป็นบ่
เนาะหนะบ่มือสีนี่
อืม สอง
สองแต่สามนะอยู่บงนี้ แต่สี่นะนอนไปทางพุ้น
อืม
องค์แม่ตะเคียนถ้าลูกผิดแล้วขอขมาขอรถ แม่โคเครื่องจักรทำงานได้ มาจับเยิ่ม ไปได้ ไป เอาขึ้นมาได้นี่อันที่แกแม่โคเขางานตัวนี้
ย่างไปเบิ่ง
ร้อนฮะ
โครงสร้าง บ่ได้ให้บ่ให้เพิ่นตากแดดตากนายล่ะบ่
ขึ้นขึ้นมาแล้วเขาโอ้เจอจริงๆตามไหมเออมาทำคำ คำมองกับคำคำห้าโมงฮอดพี่เอา
อันนี้เจ้าแม่อะไรนะครับ
อันนี้แม่คำแก้วนี่
แม่คำแก้วนะครับ
คำแก้ว คำแก้ว อันนี้คำนาง อันนี้คำนาง ไอ้แม่ตะเคียนทอง อันนี้ ไอ้คำสร้อย สุธาทิพย์ มาบันนี้ได้นี่อีก แล้วก็ได้อันนี้อันนี้ คือผู้ผาด่างมันมันจากผู้มัน มันติดติดติดกับริมน้ำ ติดกับริมน้ำ อันนี้ ถ้าทหารเขาที่ ทางหมอมาเขาที่กวาดเอาลง ลงน้ำคือเก่า
อ๋อ
พอดีเขาตัดถวาย ตัดกลับมา ไปไปครั้งแรก ไปกลางคืนมันนี่ เอานี่ขึ้น เอาคำนาง คำสอนสุธาที่ขึ้น อยู่ในพูนโอเป็นลูกบอลใหญ่กว่าปะปาอีกใหญ่กว่าบอลปะปาอีก เก่งไปก็มาสว่างมันผู้เก่งไป เก่งมา มันเมานี่ไปว่าเขาทรงว่าเป็นเล็กไหลเป็นปู ค่าซื้อผาผาด่านไม่ใช่ผาด่าง เพื่อมืดผู้ ไกลไหมจะนี่ไปสองกิโลห้าสิบเก้าเก้า ห้าก็มาออกเลขเล่า
อ๋อครับ
มันบ้านคนโม่ไปกลางคืนบัด ไปเรานี่ไปเตเว่นบัดนี้โอ้เป็นหน้าผา เขาเห็นอยู่เรื่อยกิ้งไปกันมาเป็นเล็กไหล มันก็ส่งมาปูพระดามาก็ส่งเป็นเล็กไหล ไกลไหมใจไปสองกิโลห้าสิบเก้าเก้า จะมีน้ำตกหยดติ้งติ้งใต้ลงจะมีก้อนหิน เอาก้อนหินออกอยู่ในนั้นแหละ มันก็บอกกล้าไปเลย
อืม
เอามา เอามากลางคืน บ่มีรถจักรคัน ถนนโล่ง เราใช้รถไอ้ ลากเทรลเลอร์เนี่ยรถไอ้
ครับ
รถอย่างเรารถรถ
เทเลอร์
เทรลเลอร์มาอันนี้
เทเลอร์
ไอ้รถด้ามมานี่ อันดับตัวใหญ่ของเรานี่ด้ามสุโลใหญ่
เอา เอามาเอามาจากใส่ก่อนนะพระอาจารย์
ดอนตาลมุกดาหาร
อ๋อ
ภูผาด่าง
อ๋อ
เจ้าพ่อขุนด่านเอาไปฟังนี่เป็นดอนตาลฟังนี่เป็นเรื่องนกท่าผู้นั่นนั่นแหละ เพื่อเรื่องนกท่า